ทักทายครับผม วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆ ไปเอาข้าวอีกแล้วครับผม นานๆก็จะทำคลิปไปเอาข้าวนะครับผม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ฝนหยุดตกครับ แต่ก็ลงมาปล่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ลมแรงครับ พาไปเอาข้าว มาลุ้นกันอีกแล้วนะครับ ว่ากับข้าวมื้อเที่ยงของ วันนี้ จะมีอะไรบ้างครับผม จะเป็นเมนูแบบ แบบไหนยังไงนะครับผม อ่า ก็เพื่อนๆก็มาลุ้นด้วยกันนะครับ เมนูไหนก็กินได้ครับผม อาหารพานจอชต กินง่ายอยู่ง่ายครับ ใช้ชีวิตอยู่ในป่า ปรุงอาหารหน้าฝนกลางฝน กินข้าวกลางฝนก็ ทำผัดมาแล้วครับ เรื่องของนี้มาจิบจิบ เราจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ กับข้าวของวันนี้ เรื่องอาหารการกินกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ ผ่านอะไรมาเยอะนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ฟ้าหลังฝน หนึ่งวันหนึ่งคืน เอาหนึ่งวันสองคืนครับ เพิ่งหยุดเมื่อเช้านี่ฝน ก็บางที่ก็น้ำท่วมนะครับ น้ำป่าไหลหลาก ก็เป็นกำลังใจให้ น้ำท่วมนะครับ มาเห่าอีกแล้วครับผม เห่าไม่มายะมันยังครับผม เกิดมาเห่าก็เห่าจริงๆเลยครับผม หมา อ่า เอามาดูข้าวครับมาดูกับข้าว เห่าจังเลยครับหมา เกิดมาเป็นหมานี่ก็เห่าไม่มายะมันยังครับ เออ คนละเผ่าพันธุ์ก็อย่างนี้แหละครับ นี่ครับตัวเห่าตัวอื่นไม่เห่าครับไอ้ตัวนี้แหละเห่าสุดๆหมากองร้อย นี่ครับ มาดูกันครับสวัสดีครับผม น้องๆเขาทักทายครับ เมนูของ มื้อเที่ยงวันนี้ครับผม โอ้โห เดี๋ยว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 ลุ้นครับลุ้นโอ้ ลุ้นนะครับลุ้นนะอ่านี่ครับลุ้นครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ มีน้องๆหลายคนนะครับมากินนี่อ่า นี่ครับหน้าหน้าคนทำมาอยู่ตรงนั้นครับอันนี้ครับ ดูกับข้าวนะครับ นี่ครับ เอานะครับมีอะไรบ้างนะครับ เตาเร็ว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 เตาเร็ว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 โอ้โหนี่ครับ ไก่ทอดครับผมน้ำจิ้มเลยโอ้โห สุดยอดครับวันนี้ กินพุงแตกแน่ครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจครับ ขอบคุณมากครับ เมนูของวันนี้ ไก่ทอดข้าวเหนียวไก่ทอดหรือไม่ก็ข้าวมันไก่ทอดครับผม ไปดูข้าวครับว่าเป็นข้าวมันหรือข้าวเหนียวโอเคครับผม ขอบคุณที่ตามรับชมครับ